สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชีววิทยา ชีวะไม่ได้ยากอย่างที่คิดกับครูหมิวหมิว และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง กล้องจุลทรรศน์และทฤษฎีเซลล์ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
กล้องจุลทรรศน์และทฤษฎีเซลล์ กล้องจุลทรรศน์หรือไมโครสโคปเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยขยายขอบเขตการมองเห็นด้วยนัยน์ตาปกติทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่มีขนาดเล็กมากๆได้ค่ะ โดยในที่นี้นะคะ คุณครูจะขอแบ่งประเภทของกล้องจุลทรรศน์ออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกัน ได้แก่ 1. กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงค่ะ และ 2. กล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอน กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดย่อยด้วยกัน 1. กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบธรรมดา หรือกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ กล้องประเภทนี้นะคะ จะใช้ศึกษาวัตถุที่มีความโปร่งแสง มีขนาดเล็ก แล้วไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ ส่วนภาพที่ปรากฏออกมานะคะ จะเป็นภาพเสมือนหัวกลับที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุปรากฏที่เรตินา เป็นภาพ 2 มิติค่ะ 2. กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ วัตถุที่ศึกษานะคะ จะเป็นวัตถุโปร่งแสงและทึบแสง มีขนาดเล็ก และไม่สามารถเห็นรายละเอียดได้ค่ะ ซึ่งภาพที่ปรากฏออกมานะคะ ก็จะเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง 3 มิติ ซึ่งจะมีความชัดลึกมากค่ะ ต่อไปกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอน ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดย่อยเหมือนกันค่ะ 1. กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องผ่าน หรือ TEM วัตถุที่ใช้ในการศึกษานะคะ เราจะศึกษาโครงสร้างภายในของวัตถุค่ะ โดยมีหลักการในการทำงานคือลำแสงอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ผ่านเลนส์รวมลำอิเล็กตรอน และผ่านวัตถุไปยังเลนใกล้วัตถุ แล้วจะถูกขยายสัญญาณให้มีขนาดใหญ่ขึ้น จากนั้นอิเล็กตรอนจะไปกระตุ้นโมเลกุลของซิงค์ซัลไฟด์ที่ฉาบอยู่บนฉากรับภาพเรืองแสงทำให้ภาพที่ปรากฏออกมานั้นเป็นภาพ 2 มิติค่ะ 2. กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดหรือ SEM วัตถุที่ใช้ศึกษานะคะ จะศึกษาโครงสร้างภายนอกของวัตถุค่ะ โดยมีหลักการในการทำงานคือลำอิเล็กตรอนชุดแรกจะเคลื่อนที่ไปกระทบกับพื้นผิวภายนอกของวัตถุทำให้มีการสะท้อนกลับของลำอิเล็กตรอนชุดที่ 2 จากนั้นลำอิเล็กตรอนชุดที่ 2 ก็จะเปลี่ยนเป็นสัญญาณอิเล็กตรอน แล้วส่งสัญญาณไปยังจอภาพ โดยภาพที่ปรากฏออกมานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นภาพ 3 มิติค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทฤษฎีเซลล์ค่ะ ทฤษฎีเซลล์นะคะ มีใจความสำคัญว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายประกอบด้วยเซลล์ และเซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดค่ะ โดยทฤษฎีเซลล์ในปัจจุบันนะคะ ครอบคลุมใจความสำคัญอยู่ 3 ประการด้วยกัน ได้แก่ 1. สิ่งมีชีวิตต่างๆ อาจมีเซลล์เดียวหรือมีหลายเซลล์ โดยภายในเซลล์มีสารพันธุกรรม และมีกระบวนการเมตาบอลิซึมทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ 2. เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่มีการจัดระบบการทำงานภายในเซลล์และโครงสร้างของเซลล์ และ 3. เซลล์ต่างๆ มีกำเนิดมาจากเซลล์เริ่มแรก โดยการแบ่งเซลล์ของเซลล์เดิมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของเซลล์บางชนิดค่ะที่คุณครูยกมาให้ดูนะคะ เซลล์แบคทีเรีย เซลล์อะมีบา เซลล์ประสาท เซลล์กล้ามเนื้อ แล้วก็เซลล์คุมค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆ ไปตะลุยโจทย์กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยนะคะ ข้อใดใช้กล้องจุลทรรศน์ไม่เหมาะสมในการศึกษาสิ่งมีชีวิตตามที่ระบุกอไก่ ศึกษาลักษณะของพลานาเรียโดยใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ ข้อนี้ถูกแล้วนะคะ มาดูข้อขอไข่ค่ะ ศึกษาโครงสร้างภายนอกของสาหร่ายหางกระรอก โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะ คอควาย ศึกษาขอบเขตของแวคิโอของเซลล์สาหร่ายหางกระรอก โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ ข้อนี้ก็ถูกแล้วนะคะ มาดูข้ององูค่ะ ศึกษาการไหลเวียนของไซโทพลาซึมของเซลล์สาหร่ายหางกระรอก โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ ข้อนี้ก็ถูกต้องค่ะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อจอจาน ศึกษาลักษณะเยื่อหุ้มเซลล์ของสาหร่ายสไปโรไจราโดยใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ ข้อนี้ไม่ถูก ดังนั้นคำตอบข้อ 1 ก็เลยตอบข้อจอจานนั่นเองค่ะทำไมข้อนี้ไม่ถูกคะข้อจอจานนะคะ ไม่เหมาะสม เนื่องจากว่ากล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ มีกำลังขยายไม่เพียงพอที่จะใช้ในการศึกษาลักษณะของเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ หากจะให้ดีหรือให้เหมาะสมนั้น เราควรเลือกใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบแทนนะคะ เด็กๆ ไปต่อกันที่ข้อ 2 เลยค่ะ ข้อที่ 2 ในการติดตามการพัฒนาการของดอกข้าวในระยะต่างๆ ตั้งแต่ดอกอ่อนจนกระทั่งดอกข้าวบานเต็มที่ และบันทึกภาพดอกข้าวโดยการวาดภาพควรเลือกใช้เครื่องมือใดในการศึกษาจึงเหมาะสมที่สุดจากโจทย์นะคะ ดอกข้าวเป็นวัตถุที่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า และเป็นวัตถุทึบแสง เรามาดูกันที่ตัวเลือกเลยค่ะกอไก่ กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบธรรมดา เนื่องจากมีกำลังขยายสูง และมีความเหมาะสมในการใช้ศึกษาดอกข้าว ซึ่งเป็นวัสดุที่ทึบแสง ข้อกอไก่ผิดนะคะ เนื่องจากว่ากล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบธรรมดาเนี่ยเหมาะสำหรับตัวอย่างที่มีความบาง แล้วก็แสงสามารถส่องผ่านได้ค่ะ ข้อขอไข่กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราด เนื่องจากมีกำลังขยายสูงมาก สามารถเห็นภาพภายนอกของดอกข้าวที่คมชัดได้ ข้อนี้ก็ผิดนะคะ เนื่องจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราด มองเห็นพื้นผิวภายนอกกำลังขยายสูงและได้ภาพออกมา3มิติ แต่ไม่เหมาะสมสำหรับการบันทึกภาพโดยการวาดค่ะ เนื่องจากว่าเกินความจำเป็นนั่นเองค่ะ คอควาย กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องผ่าน เนื่องจากสามารถศึกษาองค์ประกอบของดอกข้าวได้ทั้งภายนอกและภายในอย่างละเอียด คอควายก็ผิดนะคะ เนื่องจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องผ่าน เป็นการศึกษาเฉพาะโครงสร้างภายในของวัตถุมีกำลังขยายสูง และได้ภาพออกมา 2 มิติ ไม่เหมาะสมสำหรับการบันทึกภาพโดยการวาดภาพค่ะ ข้ององู ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือใด เนื่องจากสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า ข้อความนี้ก็ผิดนะคะ เนื่องจากว่าแม้ว่าดอกข้าวเนี่ยจะสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า แต่การไม่ใช้เครื่องมือใดๆในการศึกษา ก็จะทำให้เห็นรายละเอียดและส่วนประกอบของดอกข้าวในระยะต่างๆ ได้ไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่ข้อจอจานนะคะ กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ เนื่องจากจะได้ภาพสามมิติที่มีความชัดลึกมากทำให้เห็นส่วนประกอบต่างๆ ของดอกได้อย่างชัดเจน ข้อความนี้ถูกต้องค่ะ เนื่องจากว่ากล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอเนี่ยเปรียบเสมือนแว่นขยายที่มีกำลังขยายสูง จึงเหมาะสำหรับการศึกษาวัตถุที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งวัตถุโปร่งแสงและทึบแสง ดังนั้นจึงใช้ในการติดตามการพัฒนาการของดอกข้าวในระยะต่างๆ และบันทึกภาพโดยการวาดได้ เพราะเห็นส่วนประกอบต่างๆ ของดอกข้าวได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย